สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งครับเดี๋ยววันนี้เรามาชมเหรียญที่พิธียิ่งใหญ่เหรียญหนึ่งของประเทศไทยนะครับผม พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับค่ายอดิศรครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมค้นไปเจอเหรียญเหรียญหนึ่งนะฮะที่ผมว่าเป็นพิธียิ่งใหญ่มากเลยอีกเหรียญหนึ่งนะฮะในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับของค่ายอดิศรนะครับ เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เหรียญนี้นะครับซีลไว้นะฮะเดี๋ยวมาตัดกันก่อนนะครับ โอเคครับ แถวมานะครับ เป็นเหรียญที่สภาพค่อนข้างดีเลยนะครับเหรียญนี้สวยมากนะครับบล็อก เป็นบล็อกนิยมนะครับเป็นบล็อกวงเดือนนะครับผม เดี๋ยวชมกันพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวลองวัดขนาดก่อนนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูนานแล้วนะครับ ประมาณเซนครึ่งนะครับผม เนี่ยนะถ้าเพื่อนเจอเหรียญนี้นะครับผม เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับผม ทรงม้านะฮะ ชูดาบอยู่เงี้ยนะครับแล้วก็ เป็นพระที่พิธีใหญ่มากเกจิตอนนั้นเนี่ย น่าจะ เกือบแปดสิบรูปเลยนะครับผมแล้วเป็นเกจิที่ดังๆมากๆนะฮะในยุคปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับประธานฝ่ายสงฆ์นี่ก็คือท่านพระสังฆราชนะครับแล้วก็ประธาน ฝ่ายฆราวาสนี่ก็คือพลเอกเปรมซึ่งมียศเป็นพล พลตรีนะครับในยุคนั้นนะครับผม แล้วก็เป็นผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าที่ค่ายอดิศรจังหวัดสระบุรีนะครับ ค่อนข้างจะโฟกัสยากนิดนึงนะครับผม ผมลองเป็นอย่างนี้ดีกว่าน่าจะง่ายนะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆดูที่ฟอนต์ตัวหนังสือคมๆนะครับผม นะฮะ ตรงขอบชอช้างนี่ก็จะติดไปที่ขอบเหรียญเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่นะครับชัดแล้วนะครับ ผมว่าจะส่องเป็นกล้องให้แต่ก็ กลัวมันไม่โฟกัสนะครับ ชอช้างตรงนี้นะฮะ มาดูด้านหลังบ้างนะครับอันนี้เป็นบล็อกวงเดือนนะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย นะครับ แต่เป็นวงก้นหอย กลมๆอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้าอีกทีนะครับว่าจะซูมได้ดีขึ้นไหมนะฮะ นี่นะฮะ หาอะไรมาชี้ ดูภาพรวมๆก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆวันนี้ เหรียญสภาพค่อนข้างดีแล้วนะฮะ โอเคครับ นี่นะฮะ จะมีเส้นขนแมววิ่งเป็นสายฝนนะครับ พาดผ่านเฉียงๆนะครับ พาดไปเลยนะครับทั้งทั้งเหรียญนะครับเพื่อน ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นวงกลมวงกลมเป็นวงเดือนนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะกลับมาทำอีกทีให้เพื่อนๆชมใหม่นะครับ วันนี้กล้องไม่ค่อยโฟกัสโอเคนะครับ เราพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ กับเหรียญ ของค่ายอดิศรปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับพิธีใหญ่ๆเกจิมากมายนะครับทั้งภาคใต้ภาคเหนือนะครับภาคอีสานนะครับมารวมกันปลุกเสกนะครับข้ามวันข้ามคืนเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ ตั้งแต่ทุ่มครึ่งไปจนถึงหกโมงเช้าของอีกวันนะครับเรียกว่าเสกข้ามวันข้ามคืนเลยนะครับเพื่อนๆน่าใช้มากๆครับผมโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณนะครับ เขาก็จะเป็นตัดแบบ ตัดขาดนะครับผม โอเคครับแล้วพบกันใหม่ครับเพื่อนๆขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ